Ford Everest นะครับ ปี สองพันห้า สำหรับการตั้งเฟือง timing ที่อยู่ภายในฝาเครื่อง การตั้ง mark ก็คือ ตั้ง balance shaft ให้ตรงด้านขวามือ ส่วน เฟืองเพลาข้อเหวี่ยงนั้นไม่มี mark ครับ วิธีตั้งก็ใช้ข้างนอกเป็นตัวตั้งที่มู่เล่อยู่ที่ mark แรกนะครับ เป็น ที ดี ซี ให้ตรงกับ ดับเบิลยู แอล ของ camshaft ตั้ง balance shaft ตัวด้านขวามือและก็ balance shaft ที่อยู่ด้านซ้ายมือ ให้ได้เฟืองครับ เฟืองประกบกัน อันนี้ balance shaft ด้านซ้ายมือ ส่วน เฟืองปั๊มนั้น คือเฟืองใหญ่นี่ครับ เฟืองปั๊ม จำเป็นมากที่จะต้องให้เฟือง สองตัวนี้ ที่เป็น mark สองเส้น mark สีขาวสองเส้นกับอีกตัวหนึ่ง mark เส้นเดียว นี่ครับ mark เฟืองนอกกับเฟืองในจะต้องให้ตรงกันเสมอ โดยที่ใช้เครื่องมือพิเศษ นะครับ ใช้ เหล็ก ดันเฟืองข้างในเอาไว้ข้างล่างนะครับ ตัวใน หลังจากนั้นก็ใช้เครื่องมือพิเศษอีกตัว นะครับที่สร้างขึ้นมาเอง งัดบิดไปทางด้านขวา เพื่อให้ เฟือง mark ตรงหลังจากเฟือง mark ตรงแล้วก็ ให้ใช้ สกรูตัวนี้ขันเพราะว่าข้างในจะมีรูรูตรงสกรูตรง นะครับ ล็อกเอาไว้แล้วค่อย เสียบเฟืองตัวนี้ครับ เฟืองตัวนี้ปกติแล้วตอนที่เรา หมุน mark เฟืองใหญ่ปั๊มเราถอดเฟือง balance shaft ตัวนี้ออกก่อนเฟืองเฟืองสะพาน แล้วค่อยเสียบเฟืองเข้าสะพานเข้าไปทีหลังนะครับ หลังจากนั้นแล้ว มาร์คของ ดับเบิลยู แอล ครับก็จะตรงข้างบน ต่อมามาร์คโมเล่ก็จะตรงกับมาร์คแรกหลังจากเราใส่ฝาหน้าเข้าไป ส่วน เฟืองปั๊มนะครับ เฟืองปั๊ม ตัวนี้ก็จะตรง มาร์คพอดีครับ นี่ก็เป็นการสิ้นสุดของการตั้งมาร์คข้างใน ส่วนปั๊มโซล่านั้น มันมีลิ่มอยู่แล้ว เสียบเข้าตรงๆปกติแล้วก็ไปตั้งอ่อนแก่เอา ขั้นตอนนี้ก็จบสิ้นสุดครับ โอเคแล้วนะครับ ขอบคุณที่ชมคลิปครับ